เฮ้ย อยากจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับอวตารของเราจังเลย ทำยังไงดีนะ วันนี้ผมมีคำตอบมาให้นะครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Bearaitaa กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่ด้วยกันในโปรแกรม Vroid Studio นะครับ กับเทคนิคการทำเสื้อผ้าให้กับอวตารของคุณนะครับ ผมเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ ถามว่าทำไมอ่ะทำไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> แต่โอเค ถ้าเกิดว่ามัน work ขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ผู้ช่วยของผมเนี่ยน้องชิบุ เป็นผู้ตัดต่อนะครับ แล้วก็เร่งเวลาไปให้นะฮะ และเดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ย ผมจะมาสรุปให้ฟังว่า การที่คุณจะเตรียมเสื้อผ้าหรือทำเสื้อผ้าให้กับอวตารของคุณเนี่ย คุณจะต้องทำยังไงบ้างในโปรแกรม Vroid Studio นะครับ
I see the constellations. They remind me that this life cannot be lost forever. I watch my generation. It's so evident this world will soon be gone. Will soon be gone. I see the constellations. They remind me that this life cannot be lost forever. I watch my generation. It's so evident this world will soon be gone. Will soon be gone.
หลังจากเวลาผ่านไปหลายชั่วยามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือตะเดน ก็ผมเองก็พอจะเข้าใจคอนเซปต์แล้วนะครับ ว่าแบบเออถ้าคุณต้องการที่จะ ทำชุดให้กับอวตารของคุณเนี่ย คุณจะต้องเริ่มยังไงนะครับ มาไปดูกันเลยดีกว่า ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะไปปรับแต่งเกี่ยวกับพวกเครื่องแต่งกายนะครับ ก็ไปที่แท็บ Clothing Editor นะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับ ที่ผมจะแนะนำก็คือ ถ้าคุณต้องการที่จะ ทำชุดของตัวละครใช่ไหมคืออย่างแรกเลยคุณก็วาดแบบในหัวก่อนว่า คุณอยากได้ชุดแบบไหน อันนี้ผมพูดถึงเสื้อก่อนแล้วกันนะเออเพราะถ้าทั้งตัวมัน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 จะมันมันจะใช้เวลานานกว่านี้ สมมุติว่าเป็นเสื้อก่อนแล้วกันอ่ะเป็นเสื้อก่อน คุณอยากให้อวตารของคุณน่ะแต่งตัวยังไงนะครับ ใส่เสื้ออะไรประเภทไหนนะครับ เมื่อ คิดได้แล้วเนี่ยว่าอยากได้เสื้อประเภทไหนเนี่ย เราก็ไปที่ top นะครับ top ตรงนี้ แล้วก็ดูว่าเมนูที่เขามีมาให้เนี่ย เสื้อประเภทไหนที่มัน ใกล้เคียงกับที่เราอยากจะให้อวตารของเราเนี่ยใส่มากที่สุดที่เราคิดไว้ในหัวกับ ไอเนี่ย list เนี้ยอันไหนที่มันใกล้เคียงกันมากที่สุดนะ สมมุติว่าผมอยากให้อวตารของผมใส่เสื้อกล้ามใช่ไหมฮะ ใส่เสื้อกล้ามแต่ในเนี้ยมันไม่มีนะ tank top หรืออะไรพวกเนี้ยมันไม่มีถูกปะ อ่า ถ้าเป็นยูนิฟอร์มเนี่ยอย่างเงี้ยคือมันก็เวลามัน แต่งอ่ะมันก็จะยากถูกไหมอย่างเป็นเดสใช่ไหมเดสปุ๊บเวลาแต่งมันก็จะยากถูกไหมถ้าเราจะทำเป็นเสื้อกล้ามอะไรแบบเนี้ย งั้นอ่าในความเห็นของผมเนี่ยผมก็คิดว่า T-shirt เนี่ยเหมาะสำหรับ การที่จะแบบปรับแต่งให้มันเป็นเสื้อกล้ามเนี่ยมากที่สุดละอ่าผมก็เลือก T-shirt ไปก่อนนะครับ แต่ขออนุญาต เอา accessory ออกจากคอก่อนนะ เป็นเน็กไทนะเดี๋ยว ปึ๊บอ่าโอเค จากนั้นยังไงต่อนะ พอเรา match นะ match <laughs> อ่าเสื้อผ้าในจินตนาการกับแบบที่มันมีในโปรแกรมให้เราได้แล้วเนี่ย ก็ไปที่ texture นะครับ อันนี้ก็เคยพูดไว้ในคลิปแรกที่แนะนำไปแล้วนะ แต่เดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่ง พอเข้ามาในหน้า texture เนี่ย เราก็จะเห็นว่า อันเนี้ยเป็น texture ของเสื้อถูกไหมโชว์ อันนี้กับอันนี้คือจะเหมือนกันถูกไหมฮะ มาดู อ่า มันจะมี guide มี layer กับมี default image นะครับ เสื้อกล้ามเนี่ยลักษณะเสื้อกล้ามเป็นไง ทุกคนรู้ถูกไหม ก็ เราก็ไป mark ใน layer นะครับ เลือกที่ เมนู layer นะ แล้วก็ไป mark ก่อน นะนะ เลือกดินสออันนี้ปุ๊บ แล้วก็ไป mark ก่อนว่า เสื้อกล้ามเนี่ยที่เราอยากได้เนี่ย มันเป็นประมาณไหนนะเดี๋ยวผมจะสมมติให้ดู โอเค สมมุติว่าอยากได้ประมาณนี้นะ อยากได้เป็นแบบเสื้อกล้ามประมาณนี้ อันนี้คือแบบมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเสื้อกล้ามนะ ทุกคนก็แบบมีจินตนาการของตัวเองใช่ไหมที่ผมแนะนำก็คือ ถ้าเราเพิ่งหัดทำหรือลองทำ ลองทำแบบ ไม่กี่ครั้งอะอย่าไปหาแบบที่มันยากมาทำเพราะว่า มันยาก อันเนี้ยก็ต้องบอกก่อนว่ามันยากนะครับ คือลองทำแบบ อันที่เราพอทำได้ไปก่อนนะ แล้วค่อยพัฒนาตัวเองไปนะ อ่ะ เข้าเรื่องต่อ พอเราร่างไปแล้วใช่ไหมฮะ เราร่างในแท็บ Layer ไปแล้วเนี่ย เราก็ มาที่ แท็บ Default Image นะ นี่ แล้วก็ไปที่ยางลบนะครับ จัดการ ลบไปเลยครับ ลบ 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 ให้มันเท่ากับแบบที่เราร่างไว้ฮะ ใน ใน layer เนี่ย มัน มัน มันมีเส้นอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็เนี่ยจัดการไปเลย ข้อควรระวังตรงนี้ก็คือ ลบให้สะอาดนะครับ ดูให้ดี ไม่ต้องรีบ ค่อยๆลบไปเรื่อยๆ นะ เดี๋ยวเราก็ซูมดูว่า โอเค มันมีเศษอะไรที่มันเหลืออยู่หรือเปล่า อย่างถ้ามันเหลือเศษอยู่ใช่ไหมเห็นไหมมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ลบจากฝั่งนี้ก็ได้นะครับ คือมันลบสามารถลบได้จากทั้งสองฝั่งอะแหละ เออ ฝั่งที่เป็นโมเดลเราก็สามารถลบได้ ฝั่งนี้เราก็ลบได้เหมือนกัน อ่ะ จะเห็นว่า เห็นนะ มัน มัน มันหมดแล้วด้านหน้าเห็นปะ มันเหลือด้านหลังถูกไหมเนี่ย ฝั่งด้านหลังเนี่ย ก็มาที่ข้างล่างตรงนี้ อันนี้คือเป็นเขาเรียกอะไร texture ของเสื้อด้านหลังนะครับ ก็ลบไป มันอาจจะไม่เท่ากันเนาะ คือก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่า อ่า ดูขรึมกว่าเดิมนะ ดูพูดน้อยกว่าเดิม เนื่องจาก ผมไม่รู้ว่าเวลามันผ่านไปเท่าไหร่ในคลิปอะ แต่ว่าพอหลังจากที่ผมให้น้องชิบุเนี่ยทำการตัดต่อให้แล้วเนี่ย คือเวลามันผ่านไปนานมากหลายชั่วโมงแล้วนะ กว่าผมจะมาสรุปให้ทุกคนฟังได้ในขั้นตอนที่แบบผมคิดว่าเอาไปหัดทำได้เนี่ย เออ คือมันหลาย หลายชั่วโมงอยู่อะ <laughs> ล้าล้า ต้องขออภัยด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวมันก็จะประมาณนี้นะ ถูกไหม อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเห็นว่าอย่างเงี้ยมันจะไม่สะอาดถูกปะเนี่ย กลับมาที่ฝั่งนี้แล้วลบจากฝั่งนี้เอาก็ได้ แต่ต้องระวังว่ามันจะโดนตรงอื่นด้วยนะ โอเค มันอาจจะไม่ มันอาจจะแบบไม่ประสานกันพอดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอันนี้คือทำให้ดูเฉยๆนะครับ คนที่หัดทำก็ลองลองแบบใส่ใจรายละเอียดกว่านี้นิดนึงนะ อันนี้คือทำให้ดูว่าอ่ะเราอยากได้เป็นเสื้อกล้ามใช่ไหม ก็ประมาณนี้ แล้วตรง layer เนี่ย สมมติว่าเราไม่ต้องการเส้นและ เส้น เส้น เส้นไกด์อะ แล้วก็ไปคลิกขวาที่ layer นะครับ แล้วก็ไปที่ toggle visibility ปุ๊บ อ่า มันก็จะเป็นรูป รูป อ่า ลูกตาและเครื่องหมายขีดฆ่าถูกไหม ก็คือซ่อนฮะ ซ่อนไอ้ที่เราร่างเอาไว้นะ มันก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นยังไงต่อ สมมุติว่าที่เราวาดเอาไว้ในหัวคืออยากให้อวตารของเราเนี่ยใส่เสื้อกล้ามสีเหลืองใช่ไหม วิธีก็คือตรงนี้ก็สามารถที่จะทำได้นี่ คือเราก็เลือกสีเหลืองตรงนี้ไปเลย แล้วก็ไปที่ layer นะฮะ อันนี้คือมาปิดอยู่ใช่ไหม คืออันเนี้ยเป็น layer ที่เราใช้ร่างเส้นสีแดงเอาไว้ถูกไหมฮะ เราก็กดบวกไปทีนึง มันจะเป็น layer มันจะเป็น layer ใหม่ เออ เหมือนใน Photoshop นะฮะ ที่เคยบอกไว้ ตรงนี้คือสามารถที่จะลงสีไปเลยก็ได้ เดี๋ยวแป๊บนึง ลืมเลือก ดินสอนะครับ อ่ะ ตรงเนี้ยสามารถลงสีได้เลย แต่ก็อย่างที่เห็นคือแบบ มัน มัน มันแบบ มันดูไม่ค่อยทะมัดทะแมงเท่าไหร่นะ ถ้าทำในเนี้ยคือแบบ เออ ก็วิธีก็คือเราสามารถที่จะ export เจ้า texture เนี่ยไปทำในโปรแกรม อ่า Photoshop ได้นะครับ วิธีก็คือ มาที่ตรง default image นะ แล้วก็คลิกขวานะครับ อันเนี้ยผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าในโปรแกรมที่ผมบันทึกหน้าจออยู่ มันจะไม่ขึ้นรายละเอียดข้างในนี้นะ แต่พอคุณคลิกขวาที่ default image แล้วมันจะมีคำว่า import กับ export อยู่นะ คุณก็กด import ไปก่อนนะครับ พอ import เสร็จปุ๊บ มันก็จะให้ตั้งชื่อไฟล์ ซึ่งอันเนี้ยโปรแกรมจับหน้าจอมันอาจจะจับไม่ได้เพราะผมเคยทดลองแล้ว ก็ลองก็ก็ก็ฟังที่ผมอธิบายนะฮะ พอคุณกด im พอคุณกด export เออ export นะไม่ใช่ import นะขอโทษขอโทษ พอคุณกด export แล้วอ่ะ ก็ตั้งชื่อไฟล์อะไรให้เรียบร้อยนะ อันนี้ผมจะตั้งเป็น test แล้วกัน test tank top เดี๋ยวครับแป๊บนึง test tank t a n k โอเค แล้วก็เซฟไปนะฮะ จากนั้นนะฮะ จากนั้น จากนั้นใจเย็นๆ ใกล้ละ ใกล้ละ เข้าใกล้ความจริงละ ถ้าคุณมีโปรแกรมเกี่ยวกับทางด้านกราฟิกนะ ไม่ว่าจะเป็น Photoshop เป็นอะไรนะ พวกโปรแกรมวาดภาพอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ ถ้ามีก็คือใช้ได้หมดจังหวะที่กำลังเปิด Photoshop มา โอเค ยังอัดอยู่นะใช่ไหม โอ้โห นี่ขนาดพูดนิดเดียวนะ ก็สิบกว่านาทีแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า ผมเตรียมเจ้า texture ของเสื้อที่เราเพิ่ง export ออกไปเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ ดูก่อน อ่ะ โอเค เราก็จะได้มาประมาณนี้ใช่ไหมฮะ จากที่เรา export ไปเมื่อกี้นะ ถ้าเกิดว่า อ่า จะบอกยังไงดีอะถ้าเกิดว่าไอ้ตรงส่วนของ layer ที่เราขีดเส้นสีแดงไว้ตอนแรกอะถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอามันมาด้วยก็ได้นะ ก็ไปกดคลิกขวาที่ปุ่มไอ้ไม่ใช่ปุ่มดิ ไปกดคลิกขวาตรง layer มันก็จะมีเมนูให้ Export เหมือนกัน ก็ Export ออกมาแล้วก็เอามาเปิดในนี้ได้ คือแบบเอาเอาภาพสองภาพอะมาซ้อนกันอะงงไหม คือถ้าเกิดว่าผมสลับไปมาเดี๋ยวเดี๋ยวแบบเดี๋ยวคุณจะงงไง ก็อธิบายเป็นคำพูดไปละกัน แต่คือคุณอ้าวไม่ต้องก็ได้อะคุณคุณลากในนี้ก็ได้อ่ะสมมติอ่ะสมมติทำอะไรให้มันยุ่งยากจังอ่ะสมมติว่าคุณอยากจะแบบได้ดาวอ่ะเป็นแบบรูปดาวใช่ไหมดาวตรงกลางเสื้ออะไรอย่างเงี้ยอ่ะสมมติสมมติอยากได้เสื้อสีเหลือง รูปดาวตรงกลางสีฟ้าอ่ะสมมตินะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง คือผมไม่ได้เก่งอ่า Photoshop นะครับ คือแบบคนที่เก่ง Photoshop เนี่ยคือแบบทำได้ชิลเลยนะ ซึ่งผมเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าไม่เก่งนะ เออแค่ใช้เป็นเฉยๆแต่ไม่เก่ง แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มันน่าเกลียดเกินอะเอาเป็นอะไรดีอะ <laughs> เอาเป็นเครื่องหมายไอ้นี่แล้วกันอ่า เพนทาแกรมแล้วกันนะ เรียก ซาตานขึ้นมา อ่า สมมุติว่าเป็นอย่างนี้นะ อืม อันเนี้ย จากนั้นนะครับก็ ใครที่มีเทคนิคทาง Photoshop อะไรคืองัดมาใช้ให้หมดอันนี้ได้เลย คืออันเนี้ยอย่างที่บอกนะครับ ถ้าใครแบบ มันสามารถที่จะเล่นเงาทำอะไรก็ได้ ถ้าคุณเก่ง Photoshop อ่ะ คุณอาจจะไปเอาแบบ texture ที่เป็นแบบยีนอ่ะ แบบเสื้อยีนมาใส่มาแปะมาดึงมาอะไรตรงเนี้ยคือทำได้หมดนะ คือไม่จำเป็นว่าจะต้องเปลี่ยนสีอย่างเดียวนะครับ ก็บอกให้รู้ไว้ก่อนเฉยๆว่าแบบเออ มันทำได้นะครับ อ่ะสมมุติว่าเสร็จแล้วสมมุตินะ สมมุติว่าเสร็จแล้วโอ้น่าเกลียดน่าเกลียด <laughs> เออสมมุติว่าเสร็จแล้วนะครับ สมมุติว่าเสร็จแล้วก็ทำการเซฟนะครับ เซฟไฟล์ที่เรา ตกแต่งด้วยอ่า Photoshop เสร็จแล้วเนี่ย เซฟทับไฟล์เดิมไปนะ ตั้งชื่อเหมือนเดิมไปเลย คือตรงนี้จะเห็นว่ามีพื้นหลังเป็นสีฟ้าแล้วก็เป็นตารางหมากฮอสอันนี้คือ ไม่ต้องมาสนใจนะฮะคือไอตารางเนี่ยคือที่เราลบไว้ในโปรแกรม Vroid Studio นะฮะคือไม่เป็นไร อ่าจากนั้นผมจะสลับกล้องกลับไปที่โปรแกรม Vroid สักครู่หนึ่งนะ อ่าโอเคมาละจากนั้นทำยังไงต่อพอมาถึงหน้านี้นะฮะเมื่อกี้นี้อ่า เรา export จากเจ้า default image ไปใช่ไหมอย่าเพิ่งงงนะคือถ้างงก็ลองกรอ <laughs> ก็ลองกรอกลับไปนะฮะลองกรอกลับไปดูว่า ผมพูดอะไรไปบ้างนะคือต้องค่อยๆทำความเข้าใจนะอาจจะยากนิดนึงแต่พอคุณเข้าใจคอนเซปต์แล้วอ่ะคุณก็จะสามารถที่จะทำเองได้แล้วเออ อ่ะต่อนะอย่าเพิ่งงงนะฮะคือแบบ พอเราตกแต่งเสื้อใส่ texture ตกแต่งแสงและเงา ใน อ่า default image ที่เรา export ออกมาแล้วเนี่ยทีนี้เราก็ต้อง import กลับเข้ามาทับอันเดิมนะครับวิธีก็คือคลิกขวาตรงนี้ มันก็จะมีเมนูให้ import นะครับก็ กด import ไปแล้วก็เลือกชื่อไฟล์ที่เราเซฟไว้ใน Photoshop เมื่อกี้นะครับอ่าของผมก็คือ test tank เหมือนเดิมซึ่งเหมือนเดิมนะมันจะไม่ขึ้นบนหน้าจอนะครับอ่าผมจะกดเข้าไปปุ๊บ เห็นไหม ทีเนี้ยมันก็จะมา น่าเกลียดเนาะ <laughs> เออ น่าเกลียดจริงเลย คือดูแบบน่าเกลียดเลยแบบอะไรก็ไม่รู้ เออ อันนี้ทำให้ดูเฉยๆนะครับ อ่า มันก็จะมา แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ ดูว่ามันมีตรงไหนที่มันยังแบบเราแต่งใน Photoshop แล้วอ่ะ มันยังแบบมันยังไม่โอเคอ่ะ อย่างเห็นเห็นว่าตะเข็บตรงเนี้ย ตะเข็บมันยังมีสีฟ้าอยู่ใช่ไหม อันเนี้ยเราก็สามารถกดปุ่มดูสี ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปที่ปากกา กลับไปที่ layer เหมือนเดิมนะ แล้วก็เนี่ยรูดเลยก็ได้ เห็นไหม มันก็จะกลบตะเข็บให้นะครับ อะไรประมาณนี้ก็คือขั้นตอนต่อไปก็คือการเก็บงานนั่นแหละ เออ ถ้าให้พูดกันง่ายๆนะ การเก็บงาน อืม อะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วยังไงต่อ ก็มันก็เท่านี้แหละ <laughs> คือถ้าคุณทำในโปรแกรมที่สาม ขอเรียกว่าเป็น third party โปรแกรมแล้วกัน เออ ถ้าถ้าเกิดว่าคุณไปตกแต่งจากโปรแกรมข้างนอกมาสวยแล้วอ่ะ คุณ import เข้ามา มันก็จะงามเลย ชุดคุณก็จะเวอร์วังอลังการนะครับ ก็ อืม ก็นั่นแหละ สรุปอีกทีหนึ่งนะ ก็คือหนึ่ง คิดแบบในหัวก่อนว่าอยากได้เสื้อแบบไหน อยากให้อวตารของเราเนี่ยใส่เสื้อแบบไหนนะครับ พอเลือกได้แล้วปุ๊บ พอเลือกได้แล้วใช่ไหมก็เนี่ยดูตรง top top ก็คือด้านบนเสื้อผ้าฝั่งที่เป็นเสื้อ เออ เปิดดูว่าใน list เนี้ยมีเสื้อผ้าชนิดไหนที่มันตรงกับแบบที่เราคิดไว้ในหัวบ้าง อ่ะ อย่างที่บอกนะ ถ้าเราแบบอยากให้อวตารเราใส่เสื้อแขนยาวเนี่ย ก็คือเลือก อ่า แบบ แบบเสื้อในเนี้ยที่มันเป็นแขนยาวไป นึกออกไหม เออ อะไรประมาณเนี้ย คือเลือกแบบในเนี้ยให้มันใกล้เคียงกับที่เราคิดไว้อะมากที่สุด อืม เวลาแต่งอะมันจะได้ง่าย สมมติว่าคุณอยากแต่งแบบเป็นแบบเสื้อฮูดถูกป่ะ อยากได้ฮูดแขนสั้น อ่ะ สมมตินะ อยากได้ฮูดแขนสั้น คุณก็เลือกแบบหลักอะเป็นฮูดมาก่อน แล้วคุณก็ปรับแต่งตรงนี้ได้ ปรับไปก่อนนะครับ อันนี้คือแบบ เราแต่งเสร็จแล้วค่อยมาปรับตรงนี้ก็ยังได้นะ อืม คุณอยากได้ฮูดแขนสั้น อ่ะ คุณก็เลือกแบบอันนี้มา แล้วคุณก็ไปที่ texture นะครับ ตอนแรกเราอยู่แท็บ design นะ อย่าลืมนะ แล้วเราก็ไปที่แท็บ texture เสื้อนาจายังอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึง รอโหลดแป๊บนึง โอเค มา มาหน้านี้นะครับ หน้าของ texture เนี่ย ก็จะมี guide layer แล้วก็ default image ขั้นตอนต่อมาก็คือร่างนะครับ ร่างแบบ ใช้ปากกาเนี่ย ร่างแบบจากแท็บ layer นะครับ อย่าไปร่างในแท็บ default image นะ อันนี้คือ default image ก็คือจะเรียกว่าไงดี เป็นภาพอะภาพของเสื้อเราเลยอะถ้าเราถ้าเราไปขีดเขียนในนี้คือแบบมันลบไม่ได้นะครับ ถ้าอยากร่างอะไรอะไปร่างในแท็บ layer อย่าลืมนะ กดเพิ่มได้ตรงนี้ นี่คือหมายบวกนี้กดเพิ่มได้ อยากร่างอะไรร่างในนี้นะ อย่าไปร่างในแท็บแท็บนี้ห้าม อันนี้ห้าม คือมันเหมือนกันนะตรงนี้มันตรงนี้มันไม่เปลี่ยนหรอก เออ แต่มันเหมือนกัน ไม่ใช่สิ มันไม่เหมือนกันคือ <laughs> อธิบายยากเว้ย คือภาพทางขวามันไม่เปลี่ยนถูกไหมเนี่ยเรากดไปแท็บ Layer ไม่เปลี่ยน กดมาแท็บ Default Image ไม่เปลี่ยน แต่ถ้าคุณไปแก้ไขอะไรใน Default Image อ่ะ มันจะทับภาพหลักของคุณไป เออ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแก้ไขใน layer เนี่ย คุณสามารถที่จะลบ layer นั้นแล้วอ่ารูปหลักคุณยังอยู่อ่ะ เออ ใช่ไหมสมมติว่าเราอยากได้เสื้อแขนสั้นอย่างที่บอกนะ เป็น hood แขนสั้นใช่ไหมเนี่ยคุณก็ อยากได้สั้นประมาณไหนอ่ะ ประมาณนี้ก็ขีดไปก่อนนะครับ อันนี้ขีดไปเลยขีดได้ไม่เป็นไร ขีด อืม อยากได้ความอยากให้อยากได้สั้นประมาณไหนสมมติอยากได้สั้นประมาณนี้เลยอ่ะแป๊บนึงนะ หายหายหาย อืม เป็นเสื้อเอวลอยอะไรอย่างนี้ เมื่อคุณร่างแบบได้แล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือจะ Export ออกไปทำใน Third Party โปรแกรมก็ได้ หรือคุณจะทำใน Vroid Studio ก็ได้นะครับ คือถ้าต้องการที่จะลบเสื้อออกเนี่ย ให้มันตรงกับตามแบบที่เราขีดไว้เนี่ย ลงมาที่แท็บ Default Image นะครับ แล้วก็ไปที่ยางลบ อ่า แล้วจากนั้นก็เริ่มลบได้เลย อ่า สมมติสมมติว่าเสร็จแล้ว สมมติว่าเสร็จแล้ว จากนั้นยังไงต่อ คือถ้าคุณพอใจแล้วอ่ะ คุณก็เซฟนะครับไปที่ไฟล์ตรงนี้ แล้วก็เซฟตัวอวตารพร้อมกับชุดของเราเนี่ยเก็บไว้นะฮะ จากนั้นก็ไปที่ Camera and Exporter นะครับ แล้วก็ Export Avatar ออกมา คุณก็จะได้อวตารที่สวมเสื้อที่คุณเพิ่งทำอ่ะไว้อ่ะเออ แล้วคุณก็เอาไปขึ้นบน วี ซี Face หรือว่าโปรแกรมอื่นก็ได้นะครับ คือก็เท่านี้เอง คือมันอาจจะฟังดูง่ายนะ เอ้ย แล้วคือแบบเฮ้ยตกลงสอนอะไรเนี่ย <laughs> คือถ้าจะให้สอนแบบ step by step เลยอะคือมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมคือแบบ คือคุณต้องดีไซน์แบบดีไซน์เสื้อผ้าของคุณเองอะเออ อย่างที่บอกคือ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เก่งอ่าพวก Photoshop อะไรเงี้ย คุณอาจจะหาเพื่อนคุณที่เก่ง ช่วยออกแบบหรือว่าช่วยทำให้คุณหน่อยอะไรเงี้ย ต้องเป็นเพื่อนที่คุณสนิทจริงๆนะอย่าไปใช้เขาฟรีนะ เออ มันเป็นนิสัยที่ไม่ดีนะครับ <laughs> เออ คือถ้าคุณไม่เก่งจริงๆอ่ะ คุณอาจจะไปจ้างคอมมิชชั่นหรือคุณจะหาเพื่อนสนิทของคุณเนี่ย เออให้บอกให้ช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อธิบายให้เขาฟังคร่าวๆ หรือเอาคลิปผมเนี่ยให้เขาดูก็ได้ แต่ส่วนใหญ่อะคนที่เขาเก่งกราฟิกเขาก็จะรู้แหละว่าอันเนี้ยมันคืออะไร เมื่อคุณได้เสื้อผ้าที่คุณต้องการแล้วที่เป็น texture แบบเนี่ย เมื่อคุณแบบมันเนี่ยมันจะเป็น texture ที่กางออกมาอย่างนี้ใช่ไหมพอพอคุณไปจ้างคอมมิชชั่นที่ให้เขาทำมาให้หรือว่าเพื่อนคุณทำมาให้เรียบร้อยแล้วตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปถูกไหมตรงเนี้ย ตรงตรงมองไม่เห็นใช่ไหมแป๊บนึงเออไอตรง คือไอ้ตรงพวกเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบที่เราต้องการ คุณก็มาที่ default image นะครับ คลิกขวาแล้วก็ import ภาพที่คุณเพิ่งจ้างทำมาหรือว่าที่เพื่อนคุณช่วยทำมา หรือว่าอีกอันหนึ่งคือที่คุณเพิ่งทำมาเนี่ย import กลับเข้ามาทับไฟล์นี้นะครับ คุณก็จะได้เสื้อผ้าที่คุณต้องการและ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดไฟล์อวตารที่ผมเพิ่งทำชุดมาเนี่ยเออให้คุณได้ดูแล้วกันนะ คือแบบมันมันก็ใช้เวลานานอย่างที่บอกนะครับแต่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่า มือใหม่หัดทำอ่ะอ่ามันไม่ง่ายหรอกเออแต่ก็ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆเรียนรู้กันไปแล้วกันเออพอคุณเริ่มชำนาญแล้วอ่ะเออเดี๋ยวอะไรมันจะง่าย ถ้าคุณรู้คอนเซปต์แล้วว่า เออ คุณต้องทำอะไรบ้างทีเนี้ยเออคุณก็จะพอแบบรู้แล้วว่าคุณจะทำยังไงนะ อย่างที่บอกที่ผมย้ำไปหลายทีนะเออคือแบบคิดแบบในหัวก่อน แล้วก็เลือกแบบชุดในโปรแกรมที่มันมีให้ตรงกับแบบที่เราต้องการมากที่สุดนะฮะ แล้วก็เริ่มตกแต่งได้เลยอ่า export texture ออกไป ตกแต่งเสร็จปุ๊บ import กลับเข้ามา คุณก็จะได้เสื้อในแบบที่คุณต้องการนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ เป็นเทคนิคการทำเสื้อผ้าให้กับอวตารนะครับ อาจจะช่วยอะไรไม่ได้มากนะ แต่คือโอเค อย่างน้อยแบบ ถ้ามันพอมีไกด์แล้วคุณพอจะจับจับไอเดียแบบจับจับอันนี้ของมันจับจุดของมันได้เนี่ยคุณก็จะอ๋อถูกไหมถ้าคุณมันยังไม่อ๋อก็ <laughs> ก็พยายามอ๋อให้ได้แล้วกัน เออ คือถ้าคุณจะปรับแต่งโมเดลหรือปรับแต่งอะไรเนี่ย อย่างน้อยแบบทักษะคุณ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 ก็ต้องมีเนาะแต่อย่างที่บอกไปในคลิปแรกสุดเลยที่ผมทำช่องเนี่ย ก็คือทักษะไม่ต้องมีก็ได้นะ ถ้าใจคุณสู้คือ คุณก็ต้องพยายามที่จะเรียนรู้มันถูกไหมเออ พยายามเรียนรู้มันก็นั่นแหละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเท่านี้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ก็รบกวนช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย